สวัสดีครับ นี้นะครับผมจะเป็นคอม ประกอบนะครับ มือสองนะครับ ลูกค้าซื้ออะไหล่มานะครับ ทั้งของใหม่แล้วก็ของมือสองนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็น CPU จะเป็นตัว i5 Gen 10 นะครับผม นี้นะครับ i5 10400F นะครับผมตัวรหัส F ตัวนี้นะครับผมมันจะไม่มี GPU ในตัวเครื่องนะครับ ต้องใช้การ์ดจอนะครับ ถึงจะ เปิดติดและใช้งานได้นะครับผม ตัวนี้บอร์ดนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม MSI นะครับนะ H410M นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสล็อต M.2 นะครับเห็นไหมครับ นะฮะตัวนี้ใส่นะครับผม M.2 นะครับผม500 จิกนะครับ นี่นะครับผม ของ WD Black นะครับผม แล้วก็แรมนะครับผมแรมก็จะเป็นในเรื่องของ Hyper นะครับผมตัวนี้ 16 จิกนะครับ1แถวนะครับผม DDR4 นะครับผม นี่นะครับ bus นะครับผม bus 3,200นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะใช้CPU ของใหม่นะครับแรมใหม่นะครับผม 16 จิก1แถวนะครับเพราะบอร์ดรุ่นนี้สังเกตนะครับจะมีแรมอยู่ 2 ช่องนะครับผมก็คืออนาคตนะครับตัวเครื่องนี้ใส่ได้ 32 จิกนะครับผมถ้าเราใส่ 16 1 ตัว เราก็จะมีว่างอีก 1 ตัวเพื่อที่จะให้อัปเกรดได้นะครับผมแล้วก็บอร์ดรุ่นนี้จะมี M.2 นะครับเห็นไหมครับสามารถใส่ M.2 ได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ ส่วนที่เป็นของใหม่ก็จะเป็นในเรื่องของนะฮะเมมบอร์ดนะครับผม CPU M.2 แล้วก็แรมนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นมือ2การ์ดจอนะครับ ตัวนี้เป็น Gigabyte 1050 Ti นะครับผม แล้วก็เคสก็เคสของเก่าของลูกค้าเองนะครับผม เอามาอัปเกรดเพิ่มนะครับ พอร์ตถ้าลูกค้าจะประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เนี่ย พอร์ตไฟนะครับผมพอร์ตไฟเลี้ยงนะครับผมเมนบอร์ดนะครับผมตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยง 8 pin นะครับใช้ 4 ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามี 8 ให้เสียบ 8 นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอันนี้ก็ audio นะครับ เสียง อันนี้ช่อง สวิตช์นะครับผมช่องเสียบพวกสวิตช์พวกสาย reset สวิตช์นะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นพวก USB นะครับผมบอร์ดประกอบง่ายๆนะครับ บอร์ดรุ่นนี้เราก็เสียบตามซ็อกเก็ตของมันได้เลยนะครับผม นะฮะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ก็จะ save ค่าใช้จ่ายนะครับผมถ้าในกรณีที่เราแบบเอาไปเล่นเกมทั่วไป เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ซื้อใหม่ทั้งหมดได้นะครับ เราก็สามารถ บางอย่างที่มันสามารถเลือกซื้อมือสองได้นะครับ เราก็สามารถเอามาประกอบใส่เครื่องได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ sink ลมก็จะเป็น sink ที่มากับ CPU แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เพราะเราใช้งานก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมปกตินะครับ ตัว CPU ตัวนี้ก็ใส่การ์ดจอสเปคสูงๆได้นะครับผม นี่นะฮะ ตัวเครื่อง ประกอบก็ง่าย ๆนะครับเนี่ยฮะก็สามารถประกอบเองได้นะครับผม power ตัวนี้ก็ 650 วัตต์นะครับ เป็นมือสองนะครับผมตัวนี้เป็น 80 พัทนะฮะ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครนะครับอยากประกอบมือสองนะครับผมก็สามารถปรึกษาได้หรือโพสต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ